ต้องใช้อะไรจุด TNT วะ ช่างมัน อาหารโกงแล้วกันช่างมัน อ่ะ บล็อกเฮียบล็อกไปแค่นี้ อ่ะ โกงบล็อกแล้วกันช่างมัน โอเค ได้ พร้อมละ อย่างอื่น พร้อมละ นี่คืออะไรก็ไม่รู้ เจาะทะลุปะ ถ้าจะไม่ผิด มันใช้กับอะไรอ่ะ ช่างมัน 皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราฆ่า Mob แล้วจะได้ dungeon ที่โกงมากๆนะคะทุกคน เย่ไอ้ dungeon ที่หมายถึงก็คือแบบเป็นสิ่งก่อสร้างในเกมนะคะทุกคน ก็ตัวอย่างเช่น Abandoned Mine Stronghold แล้วก็หมู่บ้านวิลเลจนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีพวก dungeon น่ากลัวน่ากลัวด้วยทุกคน โอเค ก็วันนี้ใส่ชุดเต้าเซนตี้มานะคะ น่ารักไหมทุกคน นี่ cute มาก น่ารัก โอเค เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนนะคะ นี่ทุกคน ไอ้พวกนี้แหละคือ Mob นะคะ พวกสัตว์ พวก monster ถ้าเราฆ่าแล้วเราก็จะได้สิ่งก่อสร้างนะคะ ทำโต๊ะ craft ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค อุ้ยตกใจ งั้นเราฆ่าเป็นแกะแล้วกันนะคะทุกคน ตัวนี้แล้วกัน จึ๊บ อุ้ย ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย spawn ชิบหายละ เหมือนรู้แล้วมันคืออะไร ชิบหายละ โอ้ spawn blaze ไม่นะ มันเกิดไหม ทุบได้ใช่ไหม ทุบดีไหมอ่ะจำเป็นไหมอ่ะ ขอทุบแล้วกันนะคะทุกคน ทุบแล้ว โอเค ปลอดภัย เฮ้ย โอ้ แล้วว่าเราน่าจะต้องเตรียมอาวุธก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาฆ่าแล้วกัน ประเด็นคือแถวนี้แบบ Mob เยอะมากด้วยนะคะ เกิดมาแล้วก็เจอน้องแบบลุมมองหน้า อ้าวโต๊ะ craft หาย อ้าวเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย รู้เลยว่าโต๊ะ craft หายไปไหนทุกคน <laughs> แล้วก็ไปขุดหินแล้วกันเนาะ หวังว่ากลับมาอีกทีน้องจะไม่หายนะคะ ขุดหิน ตรงนี้เป็น อุ้ย ถ้ำเหรอ ว้าว วาย สวัสดี อุ้ย อุ้ย เขียว อู้ ทั้งเขียว วาย น่ากลัว ข้างในมี skeleton กับ creeper นะคะทุกคน ขุดตรงนี้แล้วกันนะคะ ดูหลังไว้ มาแล้ว มาไหมไม่รู้ แต่เอ๋ ไม่ใช่ ไอ้เขียวหาย ไม่ใช่ว่าอยู่ข้างหลังเรานี่เป็นเรื่องตกใจ อันนี้กับอันนี้ แล้วก็เป็นดาบแล้วกันนะคะทุกคน ดาบ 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 ทริงได้แล้ว นี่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 น้องยังอยู่นั่นเอง ตัวไหนดีอ่ะ แกะแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะ ขอ game rule ไม่เผื่อตายขึ้นมา โอเค เปิดแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเอาวัวตัวนี้แล้วกันนะคะ หุยได้เลยอ่ะ หุยอันนี้คืออะไร คือเราไม่ค่อยจะรู้เรื่องพวกสิ่งก่อสร้างในเกมนี้สักเท่าไหร่นะคะ ที่แบบหน้าตาแปลกๆ เวอร์ชันใหม่ๆ ยิ่งไม่รู้เรื่องเลย โอเค เฮ้ย ยิบหายแล้วไง กับดักเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ คุ้งคุ้งนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณสำหรับลูกธนูนะคะ อ๋อ ที่นี่มันเป็นอันนั้นนี่หว่า ตรงนี้ ไม่ได้แอมหรอก อาฮีอาฮีขอลูกธนูแล้วกัน ได้อะไรอ่ะ โอเค ของธรรมดานิดนึง แถวนั้นไม่มีแล้วหรอ มีอย่างนี้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตเดิน เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้แอมหรอก มีอีกไหม <laughs> ทุกคนเรากลัวเราไม่เคยเข้ามาเลยเรารู้แค่ว่ามันมีกับดักนะคะตรงนี้อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะคันโยกอะไรอ่ะคันโยกอะไรอ่ะชิบหายแล้วไงเอ้ยกลัว อีกกี่ชั้นวะ กดชิปเดินแล้วเนี่ยอ๋อไม่มีอะไรโอเคที่น่าสงสัยก็มีแค่เมื่อกี้นะคะทุกคนไอเนี่ยคืออะไรเหรอเรา game mode กดได้ไหมอะอ๋อแต่ว่าเรา keep inventory แล้วเนาะ ไม่กล้ากดเบาเสียงเกมแบบอุ้ยกดแล้วกดแล้วอะไรเปิดก็ไม่รู้มันเป็นเสียงอะไรเปิดอะแน่ไม่มีอะไรเว้ยเสียงอะไรวะรูปทรงแปลกๆเหรอไม่นะเสียงห้องอะไรเปิดวะข้างหูมากเลยช่างเหอะก็มันคืออะไรทุกคนบอกได้นะวงจรอะไรวะคืออะไรวะไม่มีกับดักแล้วเนาะออกแล้วโอเคออกแล้วนะคะโอเคตัวต่อไปนะคะโอ้ โอ้ใช่ไหมพีระมิดเลยโอ้น้ำ จู่ๆก็เกิดน้ำตกขึ้นมาเป็นพีระมิดเลยค่ะครั้งนี้เอาแล้วไงเราขึ้นไปหน่อยแล้วกันวิ่งขออนุญาตค่ะ ลงอย่างระมัดระวังนะคะทุกคนโอเคมืดจังอะกลัวไม่ได้ของไอ้อู้ตกใจตกใจ ตกใจโอ้ my god ทีละนิดนะนานาเราต้องได้ของกลับบ้านโอเครอดแล้ว <gasps> ตกใจเลยวะตกใจเหมือนไม่เคยเจอ ได้อ่านมานะคะก็ทองเกาะมาด้วยขึ้นดีกว่าอุ้ยเอา TNT ไปด้วยดีกว่านะคะทุกคนออกมาเร็วมืดแล้วนะคะเรามีอาหารกินแต่เราไม่มีท็อตอะดิมีไม้อยู่เนาะโอเคได้งั้นเดี๋ยวเรามานี่กันนะคะทุกคนเรามาพักกันก่อนดีกว่าแถวนี้ปลอดภัยไหมอุ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กอ๋อเรามีเหล็กด้วยนี่หว่าเนาะ ได้มา7ก้อนนะคะเหล็กอุ้ยเจอถ่านแล้วนี่ไงค่ำคืนนี้เราปลอดภัยแล้วทุกคนมันมี dungeon ไหนที่มันมีเพชรบ้างไหมคะ dungeon ที่มันมีเพชรนะหรือว่าเราต้องลงเหมืองอย่างเดียวเลยเหรอคุณเหล็กไปเยอะๆเลยแล้วกันนะคะเอาเหล็กไป อาหารก่อนแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวตามด้วยเหล็กนะคะตอนนี้เราเลงน้องแกะตัวนั้นอยู่อะฆ่าน้องแกะเลยแล้วกันนะคะจะได้เอา ขนแกะมาทำเตียงด้วยอย่ายืนซ้อนกันได้ไหมเนี่ยไปนู่นไปอุ้ย creeper วิ่งอุ้ยได้อะไร <gasps> ป้อมโจรชิบหายป้อมโจรแล้วมันมีโจรไหมเนี่ยไม่รู้ได้มาแล้วทุกคนขนแกะ2นะคะป้อมโจรไม่กล้าเข้าเลยอะมีโจรไหมวะนี่ตัวที่3อุ้ยได้อะไรเอ๊ะคืออะไรอะอุ้ยไอ้มีที่นอนแล้วเฮ้ยเรียบร้อยเรามีที่นอนแล้วมันไม่ละลายใช่ปะ มันละลายไหมถึงตามทฤษฎีมันควรจะละลายอุ้ยเขียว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 ใจเย็นนะไปไปไปนอนดีกว่ามีเตียงให้เรียบร้อยเลยอย่างเมื่อกี้ก็เป็นสิ่งก่อสร้างในเกมเหมือนกันนะคะทุกคนอุ้ยเขียวเขียวอย่ามายุ่งกับบ้านเรา โอเคปลอดภัยเละไปดีกว่า นอนจุดไหนจุดไหนโอเคตื่นแล้วทุกคนอ่ะเรามาเคลียร์ของเราดีกว่าเนาะของเยอะมากอะมันแน่นมากเลยแน่นตัวอะไรไม่จำเป็นทิ้งก่อนทิ้งหน้าบ้านตรงนี้ละกันทิ้งไป อย่างเช่น sandstone เอาจริงอ่านมาไม่น่าได้ใช้นะคะอุ้ยชิปมันจะเกิดไหมเนี่ยไม่ดีกว่าทุกคนทุบเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อย warp ไป The End เลยแล้วกันนะโอเคมาตื่นแล้วเรามาป้อมโจรดีกว่าไม่มีโจรป้อมโจรที่ไม่มีโจรเยี่ยมมากอ๋อคือมันมาแต่อันนี้เลยเว้ย มาแต่ตัว dungeon นะคะไม่มีอะไรเลยป้อมโจรฉันโอเคแค่นี้แถวนี้คือเรามีม็อบเยอะเนาะได้เรามาปั๊ม dungeon กันดีกว่าทุกคนโอเคอุ้ยโจรอีกแล้วอ่ะได้อะไรไหมเนี่ยของก็น่าจะมีเดิมๆนะคะตรงเนี้ยอุ้ยอ๋อไม่ได้เหมือนกันทุกที่นี่หว่าโอเคตรงนี้มีขวดเลเวลเนาะขวดเวลจะวิ่งอาหารไม่เอาแล้วกันแล้วก็น้องไก่ตัวนี้นะคะอุ้ยทีเดียวตาย <laughs> โจรซ้อนโจรอะไรเนี่ยอุ้ยได้มาหลายที่แล้วนะโอ้โหแล้วคือประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าของเขาก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่แต่ก็คือได้มาติดกันแล้วเนี่ยนั่นไงคือถ้าได้ของแบบ drop ของดีๆอันนี้จะไม่ว่าเลยเว้ยยังไม่เป็นไรเราให้อภัยได้นะคะลงไงวะเนี่ยเอาวัวตัวนี้แล้วกันน้อง อุ้ยอีกแล้วเหรออันนี้อีกแล้วไม่กล้าเข้าอ่ะโอเคช่างมันเรารู้กับดักแล้วเว้ยทุกคนน้อยเรารู้เราก็ปลอดภัยโอ้โห นี่มันโคตรเหล็กนี่ว่าเคมีอีกฝั่งหนึ่งเนาะตรงนี้นะคะนี่อะไรอ่ะก็ตรงนี้เอ๊ะกล่องมีที่เดียวเหรอถ้าจำไม่ผิดชั้น2ไม่มีกล่องเออว่ะกล่องมีที่เดียวไม่ดิ2ดิไม่ได้ว่ามีตรงนี้ด้วยเหรอโอเคไม่มีแหละช่างมันของเยอะแล้วมาเต็มตัวแล้วว่ะไม่รู้จะทิ้งอะไรแล้วตอนนี้ไม่นะน้องสัตว์เราน้อง Mob เราหายหมดแล้วอ้าวทุกคนเฮ้ยแถวนั้นเยอะเออได้ <laughs> โคตรทำลายจิตใจน้องอันนี้เร็วได้อะไรบ้างโอ้โหไปดีทุบนะคะงั้นเดี๋ยวเราปั๊มของเรื่อยๆเลยแล้วกันนะแถวนี้อุ้ยได้ไอโดมไอเต้าไม่อยากได้เรามีแล้วอุ้ยอีกแล้วอุ้ย <gasps> โอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนี้ใช่ไหมที่มันมีอีไลท่าทุกคนเอาเฮ้ยแหวงเลยเอาเฮ้ย dungeon ไม่สมประกอบ <laughs> ทุกคน dungeon ไม่สมประกอบเอาประสานน้องบล็อกก็น้อยเหลือเกินเอาโหแต่ละที่คือแบบไม่สมประกอบแล้วนะคะทำเละหมดแล้วสวัสดีครับคือถ้ามันมาแต่ที่อ่ะก็ดีนะแต่อย่าพาเจ้าถิ่นมันมาด้วยแล้วกันทุกคนนี่ไง <gasps> นี่ไงเฮ้ยเจอของดีแล้วโอเค อ่ะเราต้องทิ้งของที่เราไม่ใช้แล้วจริงๆว่ะทิ้งเลยแล้วกันนะคือดูๆแล้วเราก็ไม่ได้ใช้หลายอย่างนะคะลูกธนูทำยังไงวะธนูเรายังไม่มีทีหรอทำธนูด้วยแล้วกันทุกคนไม่มีธนูหรออันนี้เบ็ดตกปลาทำไงแล้วอะธนูอย่างนี้แล้วก็อย่าง <laughs> ธนูทำยังไงใครเขาสอนทำอย่างนี้วะเดี๋ยวนะดูได้อยู่นี่ธนูอย่างนี้โอ้โหหน้าตาเมื่อกี้น่าเกลียดอย่าไปบอกใครนะทุกคนโอเคได้ธนูแล้วมันมีชั้น2ไหมเรามีอะไรท่าเนาะตรงนี้แต่ จริงๆก็ไม่จำเป็นว่ะเอาไปเผื่อแล้วกันนะคะนี่ protection กับ mending อ่ะเราเอานี้ไปแล้วก็ของเพชรนะคะก็อันนี้เลย unbreaking แล้วก็ เหล็กโอเคเราทำเสื้อดีกว่าเฮ้ยเอ้าชิบหายกำลังจะพูดว่าค่อยทำแล้วกันช่างมันโอ้โหแม่งของโคตรเยอะโอ้โหชีวิตฉันไปดีกว่าไม่อยู่แล้วของเต็ม <laughs> โอเคไปค่ะเตรียมอพยพนะคะแถวนี้เอ้ยเรามีที่ขุดอยู่แล้วนี่หว่าเราทำที่ขุดมาอีกทำไมอะอ้าวมึนอีกโอเคเราต้องไม่มึนนะคะทุกคนมีชั้น2ใช่ไหมอุ้ยอันนี้มียาอ๋อยาฮิวเนาะได้โอเคโอ้แม่งของโคตรเยอะชั้นบนสุดทำอะไรชมวิวนะคะโอเคจุดชมวิวนี่เองอันนั้นอะไรอ่ะหัวมังกรเหรออ๋ออยากได้ไก่เยอะๆจังอ่ะอีนี่ละได้เยอะมากเลยงั้นไอ้บ้านตรงนั้นเราไม่เอาแล้วเนาะทุกคนเราวิ่งออกมาเลยดีกว่านะตรงนั้นรู้สึกว่าเราไม่ได้ทิ้งของสำคัญไปนะโอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยได้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเราจะไปอย่างรวดเร็วแล้วนะทุกคนเราต้องรวดเร็วละกางเกงนะคะโอ้ขาดอยู่พอดีเลยเยี่ยมวิ่งแล้วก็หมวกโหไม่ว่ะนี่โหดกว่าอยู่ดีว่ะทิ้งไปโอ้มีแค่นี้เนาะเรานอนเลยแล้วกันเมื่อไหร่เราจะเจอ stronghold อะก็ตัวนี้ได้อะไรอ่ะอุ้ยเราได้อะไรอ่ะไอโดมอีกแล้วเหรอเฮ้ยเมื่อกี้เราฆ่าแกะเมื่อกี้เราได้อะไรได้อะไรวะไอโดมมั้งเฮ้ย skeleton หนีน้องยังเหลือนะคะลงเหลืออยู่ตัวหนึ่ง <laughs> อุ้ยเริ่มได้เยอะแล้วนะเอ้ยก็ดีนะคะทุกคนจริง protection 3มีแล้วอะไรเสื้อกันไฟโอ้โหนี่ไงหมวกเดี๋ยวนะขอดูสรรพคุณแป๊บหนึ่งอีกสัก2ตัวแล้วเดี๋ยวเราไป The End เลยแล้วกันนะคะอีกสัก2ตัวจะได้เตรียมของไปว่าอย่าตุ้มนะอย่าตุ้มนะอย่าตุ้มนะอย่าตุ้มโอ้ เจริญนี่บ้านโจรโอเคแล้วเราได้บ้านโจรแล้วเดี๋ยวเราไปตัวสุดท้ายกันนะคะบ้านโจรได้อันนี้คืออะไรอ่ะทอนมันคืออะไรก็ไม่รู้ตัวสุดท้ายของเราเอ้ยตัวสุดท้ายของเราไม่เหลือตัวอะไรแล้วหนีหมดแล้วนั่นไงฝูงสัตว์เต็มไปหมดเลยเนาะไบโอมเกิดดีมากเลยตรงนี้เนี่ยวิ่งโอ้โหขออีกแล้วกันนะยังโอ้โหมันได้อะไรอ่ะบางอย่างมันก็เหมือนกับไม่ได้ drop ให้นะคะทุกคนเฮ้ยหมู่บ้าน NPC ที่ไม่มีกล่องเอามาทำไมก็ไม่รู้ช่างเถอะเราช่างคำว่าอีก2ตัวไปแล้วกันนะคะทุกคนวิ่ง ดาบหนีรอมานานได้จนได้Unbreaking เนาะ Unbreaking 3 Sharpness 4แล้วก็ Knockback เฮ้ยนี่เก๋อีกสักตัวหนึ่งตัวหนึ่ง GG ตัวสุดท้ายนะคะโอ้ ไปแล้วไปแล้วไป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 อุ๊ยครอบครัวแกะนะคะอุ๊ยไบโอมดอกไม้อุ๊ยแกะตัวนั้นน่าตีจังเลยอ่ะขอได้ไหมขอแล้วกันเฮ้ยอ๋อ นี่นะคะที่ไปอันนั้นไงเอ้ากล่องติดบั๊กเอ้า อีชิบหายแทนที่จะได้กล่องซึมกล่องมันแบบว่าซ้อนกับอะไรสักอย่างหนึ่งไปแล้วนะคะกล่องก็คือไม่เหลือรอดเฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้โหทำไมโจรเยอะจังวะโอเคไปค่ะทุกคนเดี๋ยวนะเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนตอนนี้เสื้อกางเกงพร้อมมั้งแล้วก็เรามีดาบเหล็กเนาะขวานทิ้งนะคะขวานไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอ่ะอันนี้ไม่เอาเหมือนกันอ่ะเฮ้ยเราใช้อะไรมาจุดเล TNT อ่ะต้องใช้อะไรจุด TNT วะช่างมันอาหารอ่ะโกงแล้วกันช่างมันอ่ะบล็อกเฮียบล็อกไปแค่นี้อ่ะโกงบล็อกแล้วกันช่างมันโอเคได้พร้อมละอย่างอื่นพร้อมละนี่คืออะไรก็ไม่รู้เจาะทะลุปะถ้าจะไม่ผิดมันใช้กับอะไรอ่ะช่างมันมา game mode นะคะขออนุญาตเพื่อเสกน้องบล็อกขอซักเอานี้แล้วกันนะคะแล้วก็ สิ่งสุดท้ายขอเป็นอะไรดีอ่ะอ๋อเอาทำอันนี้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคนนี่ถังน้ำเย่ได้แล้วมาเราทำประตูเลยแล้วกันนะคะ โอเคได้แล้วนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราลงกันเลยแล้วกันนะ ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะใช่โอเคไปกันค่ะทุกคนไป ก็บล็อกนะคะจำนวนมากของเรา game mode survival ไปค่ะชวิง มาแล้วมาแล้ว อ่ะ เรา game rule มาแล้วเนาะอุ้ยมังกรมามังกรมาตายของไม่ตกนะคะ game rule มาเรียบร้อยละเตรียมการมาดีไงพอตายของไม่ตกแล้วทำไงคะบุกมาเลยสิคะทุกคนกลัวอะไรใช่ปะบุกเลย อุ้ยเกือบตายชิบหายอะชิบหายแล้วโอ้โหแรงชิบหายเลยเอ้าไม่ได้เอาขวานมาไม่เป็นไรโอเคอุ้ยเกือบตายแหม โอ้โห ไม่เห็นใช่ไหมคะทุกคน step ไม่ดีนะคะเมื่อกี้บล็อก stack หนึ่งไม่พอว่ะไม่นะสิ้นแล้วฉันงั้นใช้ step น้ำแล้วกันนะคะทุกคนโอเคว้ายมังกรข้างล่างว้ายว้ายว้ายใกล้มากใกล้มากลงแล้วลงแล้วสิครับรออะไรล่ะไอ้อย่ามายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับหนูโอ้โหบริการน้องแบบโคตรเกี่ยวกาดใจเย็นนะไปแล้ววายงั้นเดี๋ยวขอว้าไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะโอเคทุกคนตอนนี้ปราบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าใช้น้ำล้วนๆเลยไม้คือใช้ไปแค่นิดเดียวเนาะโอเคมา เรารอน้องลงมานะคะเรามีธนูด้วยนี่หว่าใช่เตรียมมาเรียบร้อยแล้ววันนี้เราเอาธนูมาด้วยถามว่ายิงโดนไหมไม่อะลูกธนูมีแค่9นะคะ9นัดเท่านั้นซึ่งน้องจะเป็นคนที่ลีลามากนะคะเตรียมตัว เฮ้ยลืมกินอันนั้นช่างมันก่อนช่างมันก่อน โอเค พี่บ่ายละ โอเคใจเย็นใจเย็นนี่เฮ้ยมันยังหิวเหรอขาดที่ไหนอะ ไม่ใช่ว่าหมดแล้วเบอร์เอโต อ๋อตรงนั้นไงพลาดไปได้ไงวะโอเคเสร็จแล้วแบบจริงๆนะแม่แหมอุ้ยโดนว่ะหนึ่งที่ ไม่ใช่หนึ่งที่หนึ่งทีสิเว้ยหนึ่งที่เฉย โอเคน้องไม่รีนะคะไม่รีเลือดแล้วโอ้โหเสียไปหลายนัดนะเนี่ยจบแล้วค่ะไม่โดนเลยเฮ้ยอุ้ยโดนยิงโดนไปหนึ่งซึมโอเคเรากิน Enchant Golden Apple เลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวนะดูดิมันอยู่ได้ถึงไหนโอ้โหโอ้โหอ่ะว่าอยู่ได้ไม่นานใช่ไหมละ ไม่น่ารีบกินเลย เฮ้ยมี TNT ด้วยว่ะเดี๋ยวนะขออนุญาต TNT แล้วก็ redstone นะคะ พี่หมายละทุกคนเราจะลองสิ่งที่อยากจะลองได้ปะ TNT แบบนี้มันอะไรมันแข็งกว่าวะทุกคนอ่ะขออนุญาต game mode เลยแล้วกันนะคะอ่ะเอ้าไปแล้วเบอร์ <laughs> ไปแล้วอ๋อโอเคโอเคเหมือนน้องรู้นะคะว่าน้องจะโดนอะไรนี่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 เฮ้ยเฮ้ยไม่ติดเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ยอ๋อ นั่นไงผิดที่นะคะ sorry sorry แล้วว่านี้น่าจะพังซะก่อนนะกว่าจะฆ่าน้องได้ โอเคแล้วก็พอน้องมานะคะเราจุดข้างๆย้ำจุดข้างๆนี่ อ๋อเจ็บนิดเดียวเองว่ะโอเคน้องเจ็บนิดเดียวนะคะเจ็บไม่เยอะได้งั้นก็ช่างมันโอเคมาอัปเดตสถานการณ์ค่ะทุกคนก็คือแบบว่าเหนื่อยมาก ก็คือแบบรอนานมากแล้วก็แบบ ไม่ตายสักทีนั่นแหละนะเราว่าเดี๋ยวเราลองเสกธนูมาแล้วกันนะคะทุกคน ขออนุญาตเสกลูกธนูนะคะโอ้ยลงมาแล้วนะว่ะ เอาชิบหายละ โหตีทั้งที่นี้เลยแล้วกันนะโอเคลงมาแล้วลงมาแล้วตายสักทีเถอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะตายแล้วชิบหายทุกคนอ่ะช่างมันนะขออนุญาตนะคะธนูเลยแล้วกันนะคะไปเลยหัวร้อนเกมมามากพอเลยไอ้มังกรบ้า โอ้โหดูมันดูมันช่ำชอง skill การหลบอ้ายตายแล้วอุ้ย <laughs> ขนาดมังกรยัง drop เป็นป้อมโจรเลยดูดิดูดิมันใจร้ายขนาดไหนคิดดูดิทุกคนนี่เย่จบแล้วนะคะ โอเคแล้วก็สุดท้ายนี้ Happy New Year นะคะทุกคนขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีนะคะ